สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ ติดตามไร่อ้อยสมใจอยู่นะครับ อาตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ จังหวัดพัทลุงนะครับก็ กลับมา ที่บ้านนะครับคือบ้านเดิมมาที่ สวนที่พัทลุงนะครับอยู่อำเภอเขาใจสนจังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้ก็มา พา ลูกน้องนะครับพาลูกน้องมาช่วยกันเนี่ยครับลูกน้องวันนี้ พามาช่วยกันดายหญ้า นะครับมาช่วยกันดายหญ้าใน ไร่อ้อยนะครับ ก็ วันนี้ตั้งแต่เช้านะครับก็ ทำกันไปเสร็จกันบางส่วนนะครับหลังจากที่ลกลึงลังมานานนะครับ ก็ที่ตรงนี้นะครับที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ มาตัดหญ้าแล้วก็ ซ่อมอ้อยนะครับนี่คืออ้อยที่ปลูกเสริมนะครับที่ซ่อมที่มันตายไปนะครับ ก็ ขึ้นกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นกันแล้ว นะครับ อ่าไอ้นี้ กอนี้นะครับก็ที่ว่า อ่าปลูกปลูกเป็นแขนงนะครับอันนี้เอาแขนงมาปลูกนะครับ ก็สี่ต้นก็ ติดหมดนะครับอันนี้งอกหมดก็ตั้งสี่ต้นก็ ไม่ตายนะครับไม่ตาย อันนี้เป็นแขนงนะครับสี่ต้น นะครับ ส่วน อ่าไอ้นี่แตกมาเยอะเหลือเกินหลายต้นสิบกว่าต้นไอ้นี้ใส่ไปสองท่อนนะครับไอ้นี้ปลูก อ่า ปลูกสวนยอดนะครับสวนยอด ปลูกเป็นอ่าสวนยอดของอ้อยนะครับมันขึ้นดีมากๆเลยนะครับนี่ผมใส่ไปสองท่อนนะครับหลุมนี้ ก็แตกตามาก็ สิบ สิบกว่าต้น อ่าเนี่ยสิบกว่าต้นสิบกว่าต้น นะครับก็งอกขึ้นมาแล้วอ่าอันนี้ก็ อันนี้ปลูกแขนงเหมือนกันนะครับแขนง ฝั่งนี้นี่ก็จะเป็น นะครับสิงคโปร์โบราณนะครับอันนี้ ผมก็ปลูกเป็นสิงคโปร์โบราณ นะครับ ส่วน ฝั่งนี้ นะครับก็จะมีสุพรรณห้าสิบแล้วก็สีสำโรง นะครับผสมกันอยู่ นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูสิงคโปร์กอนี้นะครับ ที่ผมถ่ายไปเที่ยวก่อนถ้าเพื่อนๆจำกันได้ นะครับกอนี้ไม่รู้มันพิสดารยังไงสวยงามมากครับ แตกมา หลายต้นนะครับ ผมตัดต้นแม่ออกนะครับต้นเดิมมัน มันมีอยู่สองต้นนะครับต้นแม่เนี่ยมันมีอยู่สองต้นนะครับแต่พอตัดต้นแม่ออกนะครับต้นลูก เนี่ยแตกหน่อออกมาเยอะหลายต้นเลย นะครับ อ่าบางครั้งเนี่ย ไอสิงคโปร์นะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็ ก็งงกับเขานะครับ บางครั้งงง บางกอก็ ขึ้นมาไม่กี่ต้นนะครับ แต่ว่าบางกอมันก็ ขึ้นมาเยอะนะครับ แตกมาแตกหน่อมาเยอะเลยเนี่ย แล้วก็สวยงามด้วยลำใหญ่ ๆ ด้วยนะครับ สวยงามโตเร็วลำใหญ่ นะครับ เป็นอ้อยที่ <laughs> พูดยากพันธุ์นี้นะครับ บางกอนี่ก็มีอยู่ไม่กี่ต้น นะครับ บางกอก็เยอะ อ่าไอ้นี้กอนี้นะครับ นี่เป็นสีสำโรงหนึ่งนะครับ สีสำโรงหนึ่ง ไอ้นี้ปลูกไว้ก็ประมาณ สองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่าส่วนนี้ก็ส้มเหมือนกันนะครับไอ้นี้อ้อยสิงคโปร์ที่ว่าผมเอาแขนงเอามาส้ม นะครับ ก็ งอกหมดนะครับ ก็ติดหมด ติดหมดก็ อ่าปลูกแขนงก็ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ว่า เราก็รดน้ำให้ชุ่มแค่นั้นเองนะครับ ตอนปลูกผมก็ ไม่ได้บ่มไม่ได้ อ่าเอา ท่อนพันธุ์ ไปแช่น้ำอะไรนะครับ วันนั้นก็ที่ผมถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะครับ ตัดสดแล้วก็ปลูกสดกันเลยนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ เนี่ยมันก็ งอกของมันก็ ติดดีนะครับ ไม่ตายนะฮะแต่ว่า ก็คือ นะครับสำคัญเวลาสมมติว่าเราปลูกแขนงนะครับ ปลูกแขนงเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่เคยปลูกนะครับ ก็คือเวลาเราตัดแขนงมาเนี่ย สำคัญเราต้องคลิปใบออกนะครับ เนี่ยใบเดิมที่ว่าผมคลิปออกนะครับ เนี่ยเราก็ต้องคลิป คลิปใบมันออกนะครับ แล้วก็ มันก็จะไม่ตายนะครับ นี่ส่วนที่คลิปใบเดิมออกนะครับ ส่วนนี้คือยอด เนี่ยครับที่ว่าเขาแตกมาใหม่งอกมาใหม่ นะครับ โตเร็วเหมือนกันนะครับแขนงนะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู นะครับ อ่าสองสองต้นนี้นะครับเนี่ยสองต้นนี้สองต้นโตๆเนี่ยเป็นแขนงนะครับที่ผมปลูก ส่วน เนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยที่มันงอกมาสี่หน่อนี้ ไอ้นี้ผมใส่เป็นท่อนพันธุ์นะครับ หนึ่งท่อนนะครับ มีสี่ข้อตามันก็งอกมาทั้งสี่ข้อตานะครับไอ้นี้สิงคโปร์ ก็ แต่ว่า พอมันโตมันก็น่าจะโตกันทันนะครับเนี่ย นะครับ ก็น่าจะโตกันทันสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมใส่เผื่อไว้นะครับไอ้นี้หนึ่งท่อนสี่ตาเนี่ยใส่เผื่อตอนนั้นที่ว่าปลูกเผื่อว่าแขนงที่ใส่ไว้สองต้นนั้นมัน มันจะตายหรือมันจะรอดเราก็ไม่รู้นะครับ ก็เลย อ่ากันเสี่ยงไว้ก่อนใส่ ใส่ท่อนพันไว้หนึ่งท่อนนะครับ เป็นเป็นส่วนยอดนะครับ ส่วนท่อนโคนเนี่ยผมก็พาไปคั้นน้ำนะครับ แล้วก็เอาเอายอดมันปลูกไว้นะครับ เนี่ยก็งอก อ่าทั้ง ท่อนพันธุ์แล้วก็ทั้งแขนง นะครับก็ก็งอกดีนะครับ อ่านี่ไอ้นี้ปลูกใหม่เลย นะครับ ไอ้นี่สิงคโปร์ก็ปลูกใหม่ก็งอก งอกมาก็น่าจะทุกตาเหมือนกันนะครับผมใส่ไปสองท่อน ก็น่าจะงอกมาทุกตา นะครับ อ่านี่ก็เป็นท่อนพันธุ์เหมือนกันนะครับ อันนี้ใส่ท่อนพันธุ์เหมือนกัน อ่าส่วนที่ส้มไปนะครับเพราะว่า น้ำท่วมตาย หลายกอก็ก็เลยส้มกันหลายกอนะครับส้มกันหลายกอ แล้วก็ขึ้นหมดทุกกอแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ปลูกไว้วันนั้นนะครับ ตั้งแต่ปลูกไว้ประมาณสามอาทิตย์ผมก็ไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับก็คือเนี่ย ก็มันก็งอกแล้วก็วันนี้ก็ อ่าก็เลยถือโอกาส นะครับพอมันงอกมาขนาดนี้แล้วผมก็ ใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยครั้งแรกแล้วก็กลบ กลบโคนให้เขานิดๆนะครับ แล้วก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ รดน้ำเรียบร้อยนะครับเพราะว่า อ่าต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำให้ชุ่มไว้นะครับเพราะว่าผมไม่ ไม่ค่อยได้มาบางครั้งก็เดือนหนึ่งก็ได้มาครั้งหนึ่งนะครับที่นี่ อ่าไอ้นี้กอนี้ผมใส่ท่อนเดียวนะครับสี่สี่ตามันก็ขึ้นขึ้นมาสี่ตา นะครับ ก็มาครั้งนี้แล้วก็หลายวันอีกนะครับก็กว่าจะได้มานะครับก็ อ่าก็เลยใส่ปุ๋ยไว้เรียบร้อยรดน้ำนะครับ อ่าไอ้ส่วนที่ส้มนี้นะครับส่วนที่ส้ม นะครับก็งอกทุกหลุมแล้วนะครับก็ส้มไป ประมาณสาม สามสิบหลุม นะครับที่น้ำท่วมตายนะครับเนี่ยสามสิบหลุม ก็งอกหมดทุกหลุมนะครับสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ มันก็อ่า งอก นะครับเพราะว่าต้องทำใจอย่างเราไม่ค่อยได้ดูแลเพราะว่า อ่าอยู่กันไกล อ่าอันนี้นะครับ อันนี้ก็กอนี้นี่ก็เป็นแขนงเหมือนกันนะครับ เนี่ยปลูกแขนงไว้สองต้นก็ สวยงามแล้วล่ะครับอันนี้สวยงามแล้ว นะครับไอ้ส่วนแขนงนะครับพอ เราปลูกแล้วแล้วก็รากเขาเดินนะครับ พอรากเขาเดิน อ่ากินดินกินน้ำได้เขาก็สวยงามนะครับแขนงก็ก็โตเร็วเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น อ่าถ้าเพื่อนๆมี อ่าท่อนพันธุ์มีน้อยนะครับเวลาเราเจออ้อย แตกแขนงนะครับเราก็เอามาปลูกได้เลยนะครับ ปลูกได้เลยถ้าถ้าท่อนพันธุ์เรามีน้อย แต่ถ้าอ่าท่อนพันธุ์เรามีเยอะแล้วก็เราก็อาจจะขลิบทิ้งก็ได้นะครับก็แล้วแต่ นะครับ แต่ว่าอ้อยเนี่ยมันทั้งแขนงทั้งท่อนพันธุ์มันก็ปลูกได้ทั้งนั้นนะครับปลูกได้ทั้งทั้งสองอย่างนะครับ อ่า เนี่ยครับ นี่ก็งอก อ่าส่วน กอนี้นะครับ กอนี้ก็ปลูกเป็นแขนง ต้นนี้ก็รอด งอกแตกใบใหม่มาแล้วนะครับต้นนั้นก็รอดแต่ว่าต้นนี้ ตาย แต่ว่า อ่าถ้ามันอยู่สภาพแบบนี้นะครับ เนี่ยต้นนี้มันตายจริงนะครับแต่ว่าสักพักหนึ่งนะครับเขาไม่ได้ตายหมดทั้งต้นนะครับเดี๋ยวสักพักหน่อเขาจะงอกนะครับ ยอดเขาตายแต่ว่าจะมีหน่อใหม่ขึ้นมานะครับอีกไม่กี่วันมันก็จะโผล่มานะครับจะโผล่มานะครับนี่ถ้าเป็นแขนงนะครับก็บางบางแขนงมันก็ก็มีนะครับก็ตายเหมือนกันนะครับ บางแขนงก็รอดแล้วแต่แต่ว่าที่ผมส้มเป็นแขนงเนี่ยก็เนี่ยมีตายต้นนี้นะครับนอกนั้นก็รอดทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็ อันนี้เพิ่งปลูกวันนี้นะครับเพิ่งปลูกซ่อมอันนี้เป็นแขนงเหมือนกัน เพิ่งขุดปลูกอันนี้เป็นสีสำโรงนะครับสีสำโรงหนึ่ง ปลูกแขนงสามต้นนะครับปลูกแขนงสามต้น อ่าอันนี้ก็เอาแขนงมาปลูกเหมือนกันนะครับวันนี้เพิ่งปลูก นะครับ อ่า กอนี้ผมมีไว้หนึ่งกอนะครับ หนึ่งกออันนี้ปลูกไว้ อ่าเพื่อรักษา พันธุ์ไว้นะครับก็คือ อ้อยอันนี้เป็นอ้อยดำเวียดนามนะครับ อ้อยดำเวียดนาม อ่าปลูกไว้กอเดียวครับที่นี่ปลูกไว้กอเดียวเพราะว่าต้องการอนุรักษ์สายพันธุ์ไว้นะครับก็มันเป็นพันธุ์ที่หายากด้วย นะครับ เอ็นล้มนะครับวันนี้ผมก็เอา เนี่ยครับเอาใช้ไม้ เอามาค้ำ เพราะว่า เขาสูงยาวแล้วนะครับสูงยาวก็ ก็เอ็นล้ม นะครับเอ็นเอ็นนะครับไม่ถึงกับล้ม แต่ผมก็กันไว้ก่อนก็เลยเอาไม้มาค้ำไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ไม่ให้เขาล้ม นะครับ อันนี้ก็ ให้ได้ติดสวนไว้นะครับ ติดสวนไว้หนึ่งกอ อ่าอ้อยดำเวียดนามนะครับอ้อยดำเวียดนาม ก็แตกกอดีเหมือนกันนะครับ ก็แตกกอดีเหมือนกันตอนปลูกเนี่ยผมก็ปลูกท่อนเดียวนะครับ ท่อนเดียวแต่ แตกกอแตกหน่อมาก็เกือบยี่สิบนะครับเกือบยี่สิบลำ ก็ใช้ได้นะครับ อ่าส่วนบริเวณนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ตัดหญ้ากันหนึ่งวันเต็มๆวันนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้นี้บริเวณนี้ก็เป็น อ่าสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบ ที่ผมได้ถ่ายให้เพื่อนได้ดูนะครับตอนที่ เที่ยวที่แล้วก็ หน่อเขาก็เพิ่งเริ่ม แตกหน่อขึ้นมา ตอนนี้หน่อที่แตกใหม่ขึ้นมาก็ สวยงามกันแล้วนะครับสวยงามกันแล้วก็ แล้วก็ลำ ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับลำเนี่ยมาตรฐานเลยหน่อใหม่ส่วนพวกต้นแม่เนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับต้นเดิมเพราะว่าตอนที่โดนน้ำขัง ก็ทำให้ลำเล็กๆลำมันเล็ก แต่หลังจากที่น้ำลดไปหน่อใหม่มาก็ถือว่าสวยงามนะครับสวยงามใหญ่ นะครับสุพรรณบุรีห้าสิบไปได้ใหญ่นะครับ แตกหน่อขึ้นมาใหม่ เยอะพอประมาณนะครับเยอะพอประมาณ นะครับ ใหม่ๆนี้จะลำสวยทั้งนั้นเลยนะครับใหม่ๆก็คือเป็นหน่อเนี่ยจะลำสวยปล้องยาว ลำใหญ่ นะครับลำใหญ่ นี่นะครับ รุ่นเดิมๆเลยเนี่ยครับเล็กนิดเดียว นะครับโดนน้ำขังก็ ทำให้อ้อยมันลังทำให้ต้นแม่ที่ขึ้นมาเดิมก็เล็ก แต่ว่า เนี่ยครับ ลำใหญ่ต้นลูกมันลำใหญ่ เนี่ยนี่เท่าหัวแม่มือนะครับเนี่ยต้นแม่ต้นเดิมเท่าหัวแม่มือน้ำขังอยู่สามเดือน นะครับ น้ำลดก็ขึ้นใหม่มาสวยงามนะครับ แถวนี้สองสองแถวก็จะเป็น สุพรรณบุรีห้าสิบทั้งหมดนะครับเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบทั้งหมด ก็ตัดแต่งลอกกาบ แล้วก็เอาต้นตะไคร้ออกเรียบร้อยหมดนะครับวันนี้ ทีนี้ก็รอโต นะครับรอโตอย่างเดียวตอนนี้ รอโตรอคั้นน้ำนะครับ ก็ ลอกกาบตัดหญ้า ใส่ปุ๋ยกลบโคน นะครับเรียบร้อย วันนี้ก็ใช้เวลากันหนึ่งวัน นะครับ เป็นสุพรรณบุรีห้าสิบก็อายุตอนนี้ก็ เจ็ดเดือนแล้วนะครับเจ็ดเดือนแล้วเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนแปดเดือนนี้แล้วนะ ก็ได้มาทำความสะอาด นะครับ ก็จะได้ดู สบายตากันหน่อยแล้วนะครับสบายตากันหน่อยแล้ว ตอนโน้นตอนที่รกอยู่ก็ ดูไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ก็ เริ่มสวยงามพระรามแปดแล้วนะครับนี่ นะครับทำความสะอาดเรียบร้อย จะได้สบายหูสบายตานะครับแล้วก็ พวก แมงพวกมดพวกหนอนอะไรก็ เราก็จะได้ หายกังวลไปหน่อยนะครับเมื่อเราลอกกาบทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะได้ไม่เป็นที่อาศัยของพวกมดพวกแมลงกัน นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะพลบค่ำนะครับใกล้จะพลบค่ำก็ทำกันตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้าก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ ค่ำแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้นะครับตอนนี้ก็ มาขุดหลุมเสริมอีกหนึ่งแถวนะครับ อีกหนึ่งแถว เนี่ยบริเวณแถวนี้นะครับขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณ ยี่สิบกว่าหลุม ซึ่งบริเวณแถวนี้นะครับก็จะปลูกเสริมกันอีกหนึ่งแถวก็ ขุดตั้งไว้แล้วก็ ผมก็จะลงเป็นอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับเฉพาะแถวนี้ เนี่ยครับขุดหลุมเรียบร้อยครับ จะลงเป็นสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวกลับหาดใหญ่ก่อนแล้วก็ไปตัดท่อนพันธุ์บ่มไว้ แล้วก็ จะเอามาปลูกนะครับแถวนี้ทั้งแถวก็จะลงเป็น สุพรรณบุรีหนึ่งทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับก็ขุดหลุม เที่ยวนี้ผมก็ จะไม่ได้ปลูกปลูกกว้างนะครับ อ่าไม่ไม่ได้ปลูกห่างนะครับก็คือ จะปลูกแค่หลุมเนี่ย ห่างกันหนึ่งเมตรนะครับในแต่ละหลุม นะครับ ก็คือห่างกันหนึ่งเมตรเนี่ยครับห่างกันหนึ่งเมตร ไว้ปลูกสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ พื้นที่มีน้อยก็ย่อส่วนมาหน่อย นะครับแถวนี้ก็จะห่างกันหนึ่งเมตรทั้งนั้นนะครับในแต่ละหลุม เดี๋ยวก็ จะใส่ ปุ๋ย หมักไว้นะครับ ใส่ก้นหลุมรองก้นหลุมไว้แล้วก็ อพอเราอ้อยเรา ที่เราบ่มเราเพาะมันงอกแล้วนะครับเราก็ค่อยเอามาลงกันทีหลังอีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ยทั้งแถวประมาณก็ เกือบเกือบสามสิบ เกือบเกือบสามสิบหลุมนะครับเกือบเกือบสามสิบก็ จะลง เป็นสุพรรณบุรีหนึ่งทั้งหมด นะครับแถวนี้ ก็มีพนักงานขุดนะครับ พนักงานขุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับในแต่ละหลุม นะครับ โอเค นี่ครับวันนี้ก็ ถ่าย บริเวณรอบๆนะครับ แปลงอ้อย นะครับหลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ดูโล่งสบายหูสบายตา กันหน่อย <laughs> เออนะครับโล่งแล้วนะครับ อ้อยเรา อ่าทำให้สบายตาได้ครับเดินได้สะดวก นี่เราก็ไม่ต้องให้รกเดี๋ยวก็ว่าปลูกอ้อยแล้วรก <laughs> แต่ แต่ของเราจะปลูกไม่รกอ่านะครับชมบรรยากาศตอนเย็นๆ กันนะครับ แต่ว่าส่วนกวางนี้ ยังรกอยู่นะครับเดี๋ยวก็วันอื่นก็ค่อยทำความสะอาดกันต่ออีกนะครับฝั่งนี้ นี่อยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นพืชผสมผสานนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอ้อยล้วนๆนะครับ โอเค วันนี้ก็มาพูดคุยกันยามเย็นนะครับ ยามเย็นยาม อาจะค่ำแล้วนะครับ เกือบหกโมงแล้วตอนนี้ ก็มาทักทายเพื่อนๆกันนะครับ แล้วก็ให้ชมบรรยากาศในสวนอ้อยกันนะครับ คอยพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ